ว่าเขาจัดอะไรกันมากก็เห็นต้นคริสต์มาสก็รู้แล้วแหละว่ามันต้องจัดเต็มแล้วก็ยินดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
เช่นกันครับก็ส่วนตัวเราก็เป็นคนชอบแบบเทศกาลแบบ festive อะไรอย่างเงี้ยครับคริสต์มาสก็เป็นหนึ่งในเทศกาลที่ผมชอบมากแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบเราได้มาเป็น หนึ่งในคนที่มาเปิดต้นคริสต์มาสที่เราจะเห็นทุกปีของเซ็นทรัลเวิลด์ที่แบบมันใหญ่มากๆแล้วทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกัน
พอมันใกล้คริสต์มาสมันนึกถึงอะไร
อุ้ยแล้วเขาไม่ปิดเพลงให้ด้วยเหรอ
ปี
โอ้ที่บ้านต้องยิ่งใหญ่นะต้นมา
จริงๆเมื่อก่อนที่บ้านชอบทำต้นคริสต์มาส
เด็ก
เป็นแบบจัดเองอะครับ
โอ้ยไม่ใช่เด็กอ่ะแฟนคลับ
เป็นแบบต้นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ชอบปีนแล้วมันก็พัง
แล้วแม่ว่ายังไงบ้าง
แม่ก็ตี
จริงๆแล้วต้องจะตกแต่งยังไงตกแต่งเองไหมหรือว่ายังไง
ตกแต่งก็ตกแต่งเองคือมันก็เป็นเหมือนแบบพ่อแม่ก็ให้เราแบบได้จัดการเองอะไรอย่างอะไรต่างๆตอนเด็กๆว่าแบบเราจะ
ไม่ยาว
decorate ต้นคริสต์มาสของเรายังไงให้แบบให้มันสวยในแบบที่เรามองว่ามันสวย
ครับผมก็ที่บ้านผมก็มีการตกแต่งต้นคริสต์มาสเหมือนกันแล้วก็ผมจำได้ว่าไม่ได้ปีนแต่ว่าคุณพ่อจะอุ้มแล้วก็ผมจะเป็นคนวางดาวใช่
ปีนไหม อ๋อเป็นคนแขวนอะไร
ใช่
นี่เขาเกิดวันคริสต์มาสนะ
อย่างนี้เหรอ
ใช่
จริงเหรอ
เออ
จริงร้องไง Happy Merry Christmas
ไม่ไม่ได้
Happy Merry Christmas Birthday to you
ใช่ได้
เออ เออแล้วเป็นยังไงบ้างเวลาต้องตกแต่งเราชอบเน้นอะไรเน้นดาวเน้นของขวัญหรือว่ายังไง
เน้นดาวผมคือแบบมันเป็นไอ้ finisher แบบว่ามันเป็นอันสุดท้ายใช่
โหแล้วเสียงข้างหลัง
จริงๆเรามีความเชื่อตรงนี้ยังไงบ้างว่าเพราะว่าแต่ความรักความอะไรอย่างเงี้ย
แค่มองว่ามันเป็นเทศกาลที่แบบว่านำทุกคนเข้ามาแบบว่าเป็นครอบครัวแล้วก็ใกล้ชิดมากขึ้น
อีฟอะอะไรอะ
แล้ววันนี้ได้มาเจอน้องเจด้วย
เออใช่
ใจมาก
ใช่ได้เจอ
ใจมากไม่เคยเจอเลย
ยังไม่ได้เจอแต่ว่า
ติดตามในโซเชียลมาตลอด
เขาก็ไลน์มา
ติดตามใน part อะไรของน้อง
ใน part ความตลก ความน่ารักความน่ารักคือแบบน่ารักมากแล้วยิ่งตอนนี้ผมแบบ มีหลานด้วย เจอเด็กนี่คือตายเลย
ฮะ
จริงๆเจชอบความน่ารักของน้อง
แบตหมดเหรอ
อะไรนะครับ
ชอบความน่ารักตรงไหนนอกจากความน่ารักก็ชอบการความตลกหรือว่าการเป็น fashionista ของน้อง
คือชอบความตลกความน่ารักใช่เพราะว่าเวลาแบบแล้วก็ความ friendly ของน้องเพราะว่าจริงๆผมว่า คนจะเวลาเจอน้องก็จะเข้าหาน้องกันแทบทุกคนอะไรเงี้ยแล้วน้องเขาก็ตอบทุกคนเลยแล้วก็เล่นกับทุกคนเลยผมว่าเนี่ยเป็นความน่ารักที่แบบเราอาจจะ เด็กบางคนเราอาจจะเห็นเขาชอบแบบกลัวหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าน้องไม่เป็นเลยแล้วน้องก็ สร้างความสุขให้กับคนแบบเยอะมากๆก็อยากเจอ
ขอรูปนะ
ไบเบิ้ลนอกจากรักแมวแล้วรักเด็กยังไงบ้าง
ก็ผมคิดว่าน้องเขาเป็นคนที่น่ารักมากครับผมแล้วก็อยากจะเจอมานานแล้วจริงๆที่บ้านเขาฝากมาให้แบบถ่ายรูปกับน้องด้วย
ก็
ใช่ใช่ใช่
ฝากเชิญชวนให้คนมาเที่ยวงาน
เชิญชวนทุกคนนะครับผมเซ็นทรัลเวิลด์จะมีต้นคริสต์มาสก็เหมือนทุกปีแต่ว่าปีนี้ก็ ธีมก็จะเปลี่ยนไปหลายๆอย่างก็จัดแบบยิ่งใหญ่อลังการมากขึ้นกว่าปีก่อนๆก็ใครอยากจะถ่ายรูปหรือใครชอบเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าชอบ festive ชอบ ช่ว อากาศดีๆ ตอนนี้เราก็สามารถไปถ่ายรูปกันได้ มีถ้าต้นคริสต์มาสเราก็มีอีกเยอะมากๆเลยของเพราะว่า ที่บูธยาวถึงตรง นู่นเลย
อ่า
ใช่ครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
เดือนหน้า เขาดาวเป็นยังไงบ้างเราเตรียมตัวยังไงบ้างกับกิจกรรมค่ายเรา
ครับ
ส่วนตัวนี้ก็คือแค่เตรียมร่างกายครับผมเพราะว่าต้องเต้นทั้งคืนแน่นอนใช่ต้องมันแน่
อ๋อ อันนี้พี่เจไปครั้งแรกเลยไหมเป็นยังไงเตรียมตัวยังไงบ้างตื่นเต้นไหมหรือว่าเราชำนาญอยู่แล้ว
ครั้งแรกครับ ก็ต้องเตรียมร่างกาย
อ่า
แล้วก็ต้องลาวันข้างหลัง
อ๋อก็คือไปวันนี้พรุ่งนี้อีก3 วันลา
ก็
ใช่ครับ
ว่าจะลาสักอาทิตย์หนึ่ง
มันทำไมมันต้องใช้พลังเยอะหรือมันต้องยังไง
เราต้อง entertain คนที่มาด้วยไงใช่เขาต้องสนุกไปกับเรา
อ๋อ
เราต้องเล่นดนตรี ภาพจำปีก่อนเหรอครับคือต้องดูจากวิดีโอเอาเพราะว่าไปถามแต่ละคนอ่ะเขาจะแบบภาพจำเขาจะถึงวันเที่ยงคืนแล้วเขาก็จะลืมแล้ว
โอ้ ภาพตัด อ่า
ใช่เราจะไปดูวิดีโอเอา
อ่าแต่หลายคนมองว่าถ้าเจไปปุ๊บไม่ต้องปรับตัวก็คือเข้ากับทุกคนได้เลย
ไม่ต้องปรับตัวผมยังเด็กน้อยมากนะ
เจบอกใคร หมายถึงถ่อมตัว
ใช่ผมยังเด็กน้อยมากนะ
ไม่งั้นไบเบิ้ลด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่มาก่อนเรามีแนะนำรุ่นน้องยังไงบ้าง
อ่า ครับผมก็บริหารเวลาดีๆเพราะว่าคืนมันยาวไปใช่ครับคืนมันนาน ใช่ครับผมก็จอยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
แสดงว่าหวั่นใจกลัวพี่เจจะไปก่อนเหรอ3 ทุ่ม
ไม่คือแบบว่าบางคนเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยเที่ยงคืนแล้ว
อ่า
เราจัดเต็มได้แต่ว่า
อ่า
ของเราแบบ ไปไปเรื่อยๆครับผม
อ่าของไบเบิ้ลปีที่แล้วภาพตัดกี่โมง
ไม่ตัด
อ๋อไม่ตัด
ไม่
ไม่ตัด
ก็เรียบร้อย
เขา
แต่ด้วยความที่รู้จักกับพี่เจมานานคิดว่าพี่เจจะ
โอ้เขาได้อยู่แล้ว
ผมว่าประสบการณ์ที่สั่งสมมาน่าจะพอช่วยได้บ้าง
เราไป outing กับเขามาป่ะ
เขาได้อยู่
เราไม่ได้ไป
อ๋อแต่ว่ายังทุกคนยังไม่เห็น
ทุกคนเห็นแล้ว
เห็นแล้วว่า
ชื่อเสียงก็เขาก็พอจะรู้อยู่ประมาณหนึ่ง ว่าเรียบร้อย
อ่า
ครับ
ยืนยันว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ระหว่างคนที่ซื้อบัตร VIP
วันที่คุณเดินออกจากงานตอนงานจบคุณจะเห็นผมยืนราว
เรื่องจริง
เดินเอ้ย
อุ๊ยอุ๊ยแป๊บนึงค่ะงาน
โอ้โหช็อตแรง
ไม่ งานคริสต์มาสไม่ใช่งานฮาโลวีนไม่ต้องตกใจขนาดนั้น
ตกใจหมดเลยอ่ะ ปกติเห็นแต่ใน direct
อุ้ย ทำไมเขาสนใจซื้อของจองบัตรเหรอ
ไม่เขาชอบ direct หาศิลปินดารา
ไฟลุกเหรอไฟลุกเหรอไฟลุก
ไปลุกไปลุก
นี่ไม่ใช่พี่อ่านนะคะ
ตลอดเวลา อ่ะไม่งั้นก็ถามเลยเจเห็นภาพล่าสุดที่วันนี้เขาแชร์กันไหม ที่เขาแคปมาไง แคปมามันเห็นประมาณนี้ช่วงของเธอในซีรีส์
อะไรอ่ะ ในซีรีส์เหรอ
ไม่ในซีรีส์ที่มันประมาณเนี้ย
อ๋อจริงๆมันก็แคปตั้งแต่ตอนนู้น
เออแต่อันนี้มันคือเพิ่งมาเป็นไวรัลของวันนี้เหมือนเรารู้ว่าเรา
อ๋อเหรอ อ๋อก็จริงๆก็เราก็ตั้งใจทำให้รูปร่างดีไง ใช่
จะหยุดหายใจดิ ตั้ง
เราก็ตั้งใจทำให้รูปร่างมันดีเพื่อที่จะถ่ายฉากฉากนั้นใช่ครับ
อ๋อเออ เออพอคนโฟกัสมันเขินนะ
ไม่เขินครับเพราะว่าผมก็มองว่ามันเป็นงานแหละแล้วก็ จะเขินมากกว่าถ้าสมมุติว่าตอนนั้นเราแบบไม่พร้อมรูปร่างเราแบบไม่โอเค
อ่า
แต่ว่าตอนนี้เราค่อนข้างจะตอนนั้นเราค่อนข้างจะมั่นใจประมาณนึงว่าโอเคมันจะออกมาดี
พอภาพมันกลับมาเราคิดไปไกลไหมว่า ขยับลงไปใต้ภาพที่ถ่ายไปอีกมันจะมีอะไร
ผมว่าไม่ได้คิดไปไกลกว่านั้นแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
น่าจะคิดไปไกลไกลสุดขอบไปแล้วอะ
เอาเหรอ คือ รู้สึกไงพอคนยังไม่จำภาพจากนี้ไบเบิ้ลกับเจนรู้สึกยังไง
คิดว่าถ้ามันมีภาพจำอะไรก็ตามก็รู้สึกดีเพราะว่ามัน เราตั้งใจเราทำเต็มที่อยู่แล้ว
ไม่รู้รู้แต่คนที่สี่
แล้วก็ถ้าเขาอินกับ part นี้ก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาอินไปก็ดีใจที่เขาแบบว่าชอบผลงานของเรา
อย่างปีหน้าจะมีซีรีส์คู่แล้วคนความคาดหวังมันจะต้องสูงขึ้น
ตอนลงลืมดู
ครับ
เราจะบอกแฟนๆว่าให้ตั้งความหวังหรือว่าตั้งใจรอหรือตั้งใจ
รถล่นไป
เดิมไม่ spoil ครับ ไม่ spoil อยู่แล้วใช่
เราเชื่อมเยอะนะ
แต่ว่าเราว่าแตกต่
ยังไงอธิบาย
แตกต่างใช่
างจาก
ดิ
4 Minutes ครับ
มันจะเป็นไงปีหน้ามัน
คือผมว่าเราจะได้เห็นคนอื่นๆนอกจากที่อยู่ใน 4 Minutes แต่ว่าก็ยังบอกไม่ได้ใช่ครับว่ามันจะเป็น
พี่เขาถ่ายรูปกันแล้วใช่ไหมคะ
ประมาณไหนแต่ว่ามันมีอะไรที่
แต่ก็น่าจะถ่ายอีกได้
คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ดูใน 4 Minutes อะคุณน่าจะได้เห็น
ช่วงที่รอคนเนี่ย
จริงๆมันยากไหมด้วยความที่ 4 Minutes มันประสบความสำเร็จมากพอมันจะต้องมาเล่นเรื่องที่สองด้วยกัน
เหมือนเขารอทีวี
คนก็จะมีความคาดหวังแล้วกดดันไปที่เรา
ใช่ถ้ากำลังจะพูดใช่
จริงผมไม่ได้รู้สึกกดดันเลยรู้สึกว่ามันเป็นการ มันเป็นความธรรมชาติแบบว่าเรื่องราวที่มันจะต่อยอดไป
ใช่มันเป็นเม็ดเม็ดน้ำ
อะไร
หมดพื้น หวาน
หวาน
อยู่ดีก็หวานไง ต้องชิมนี้
ใช่ครับก็มันเป็นเขาเรียกว่าการ continue ของเรื่องราวที่ทั้งสองตัวละครจะต้องแบบว่าผ่านหลังจากที่ 4 Minutes จบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ก็เลยรู้สึก
โอ้แต่ตอนแรก
เจษยังไงบ้าง หลายคนคาดหวังว่ามันจะต้องแบบ
คือ ผมก็ จะดีใจมากกว่าถ้าคนคาดหวังก็แปลว่าคนเขารอดูผลงานเราอะไรเงี้ยส่วนตัวผมว่า ผมพยายามแล้วกันที่จะไม่คาดหวังกับผลงานแต่ละอันที่มันออกไปเพราะว่า
กลัวกลัวกลัวผลงานตัวเองเยอะ
เราคาดหวัง ผลลัพธ์อ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าระหว่างทางเราก็จะ ไม่ตั้งใจมากพอแล้วก็จะคิดไปถึงผลลัพธ์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็แค่ทำงานทุกอย่างทุกวันให้มันเต็มที่แล้วก็
แต่ว่าเขาทำกันบ้านมาแล้ว
ผลงานไม่ดีค่ะ
ความคาดหวังต่างๆมันก็เป็นแรงผลักดันเรามากกว่า
มันจะหนักกว่าเดิมไหมหมายถึงว่ามันจะแบบ
ต้องรอดู
เป็นของไบเบิ้ลเป็นไง
รู้สึกว่ามันจะมีอะไรที่เราอยากเห็นกว่าเดิมแน่นอน คือมันแตกต่างกันอยู่แล้ว แล้วก็ผมเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ คนจะเอาเป็นว่าคนจะดูแล้วสามารถเข้าถึงง่ายกว่า 4 Minutes พูดได้แค่นี้จริงๆ
ครับ
ก็คือจะไม่ซับซ้อนกว่า
ไม่บอก
โมโนไม่ทันได้วางอ่ะ
คือมันก็อยู่ใน process ของการโอเคบทมันมีแล้วแต่ว่าเราก็ยังปรับเปลี่ยน
เอ้ยแต่อ่านระวังเขาฝากไมค์มาวางกันแล้ว
แล้วเรื่องแบบ production ต่างๆก็ยังปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ
โมโนไม่มีไมค์
ไม่ได้วาง
ครับ
อันนี้มันจะถ่ายหลังที่ fan meet
แต่ คงจะ รื้อวาง
fan con ต่างประเทศเสร็จหรือว่าถ่าย
น่าจะประมาณนั้นครับน่าจะประมาณหลังเพราะว่าทุกอย่างมันจริง
ปีหน้าแน่นอน
4 Minutes ในโปรเจกต์หลังจากซีรีส์ก็คือ fan con ทุกอย่างต้องควรจะต้องจบหมดก่อน
ใช่
แล้วก็ถึงจะเริ่มเปิดกล้องครับ
แล้วตอนเกลสัมข้างหน้าเหรอ
ไอ้เรื่องนึงเรื่องที่เราเจไม่ถ่ายทอด
เขาบอกว่าที่เหลือสัมหน้าเวที
มันคือมันเข้าไปได้เหรอมันเล็กจะตาย
ไอ้ไบเบิ้ลหรือเปล่าเรื่อง ในโซเชียลอะเวลาคนตอบมาอะไรเงี้ยไบเบิ้ลฟังไหม
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่มีการสอนน้องหรือเปล่าให้น้องแบบตอบเหมือนพี่หรือเชื่อเหมือนพี่
อ๋อจริงๆก็มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็ถ้าเราแบบออกงานร่วมกันผมก็เรียกว่าตอบ
ทำไมอ่ะ
ก็ตอบให้รู้ไปเลยว่าผมตอบ
<laughs> ใช่
จริงเหรอ
มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่แบบแฟนคลับดูออกเลยว่า
ยังไงมันเกิดการไงแบบว่า
เพราะด้วยความ รุนแรงและชั่วร้ายแล้วไม่น่าจะเป็นเขา อาจจะเป็นผมมากกว่า
ไม่คิดว่าจะออกมาจากไบเบิล
ไม่ใช่
ทำไมไบเบิลส่งให้เขาตอบอ่ะ
คิดว่าแฟนคลับเขาน่าจะชอบอะไรแบบนี้ชอบ
เราไม่กลัวภาพเราหรอกไบเบิลภาพที่เราเป็นแบบ
ภาพผมมันทำไมเหรอครับ
ไอ้นะครับ คนละภาพ
อ๋อโอเคครับ
มันคนละกิจกร
คิดว่าแฟนคลับน่าจะรู้ตัวรู้ตัวผมดีอะเขาน่าจะรู้ว่าไม่น่าจะใช่ผมแหละ
ไม่กลัวคนติดภาพหรือว่าพอส่งให้เขายื่นปุ๊บมันจะทำให้ไบเบิลภาพเป็นสายไปนะ
ไม่เป็นไรนะผมรู้สึกว่ามันเฮ้ย
โดนด่า รู้สึกเขาด่า
ไม่เป็นไรผมรู้สึกว่าคนแฟนคลับได้เห็นหลายๆแบบหลายๆมุม
อ๋อแฟนคลับเขาแยกออกใช่ไหม
ใช่
ว่าอันไหนคือไบเบิลอันไหนคือพี่เจต
น่าจะแยกออก
แสดงว่าแฟนคลับเขารู้ว่าอันไหนคืออันไหน
ครับ
ผมสามารถพูดชื่อพี่ออกไปตรงนี้เลยหรือเปล่า
เดี๋ยวเราฝากดีกว่าให้คนมาเที่ยวงานคริสต์มาสเป็นยังไงบ้างจัดถึงวันไหนอะไรยังไงฝากงานค่ะ
เฮ้ยมันตัดจบเลยเหรอ
ไอ้นะ
ตัดจบเลยเหรอ
รู้ด้วยเหรอ
ไม่มีโอกาสให้ผมแก้ตัวเลยเลย
ไม่ใช่ฝากเลยฝากเลย
อ๋อ ฝากไปแล้ว
ฝากไงอีกย้ำอีกรอบหนึ่งย้ำอีกรอบหนึ่งต้นคริสต์มาสหน้าเซ็นทรัลเวิลด์
ย้ำอีกรอบหนึ่งครับผม ต้นคริสต์มาสหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็งาน
เอาดาว
เฉลิมฉลองเทศกาลที่จะกำลังจะไปเขาน์ดาวน์แล้วก็รวมถึงคริสต์มาสด้วยก็เรามีจัดอยู่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์เต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นต้นคริสต์มาสหรือว่าจะเป็น
ใช่
decoration อื่นๆที่สวยงามมากๆครับใครอยากจะถ่ายรูปใครอยากจะมาเดินชื่นชมเทศกาลคริสต์มาสก็มาที่นี่กันได้ครับเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
อ๋อฝากก็ขอเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับผมก็ guys, don't forget to visit CentralWorld, the Christmas tree lighting. They decorated the whole square, guys, so don't forget to come visit and take a lot of pictures.
ถ่ายรูปกัน
ไว ไวเหรอไวเลยอ่ะไว
ล็อก
เฮ้ยมาสาย
เจไบเบิ้ล